สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมื้อนี้ค่ะก็มีเมฆปกคลุมอยู่เป็นส่วนหลาย ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะก็ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะบริเวณจังหวัดหนองคาย อุดรธานี และนครพนมค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะเช่นเดียวกันตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี นครพนม และประเทศลาวค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน